รถ Deaw ครัวแม่ไม้
เร็วครับเร็วครับ เอาครับ ที่ทำการแข่งขันไปแล้วนะครับที่ได้หนึ่งสองสามนะครับทยอยมาขึ้นมารับรางวัลได้เลยนะครับ ท่านใดได้รับรางวัลนะครับขึ้นไปด้านด้านบนได้เลยนะครับ ของรางวัลมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับร่วมแสนกันเลยทีเดียวครับ ลองขึ้นไปดูรางวัลดีๆครับ เฉียดแสนครับ เร็วเลยครับท่านใดยังไม่ได้ qualify เลยนะครับ
เจองานแข่งแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเจองานแข่งแล้ว โอ้โหธรรมดาที่ไหนอ่ะ
ต่อจากรุ่นนี้นะครับเป็นเป็นนิ้วโค้ง
ต้นได้
เออ
นะครับ การรางวัลเช่นกันนะครับต่อจากรุ่นนี้นะครับและสุดท้ายด้วยแบ็คเก็ตสิบหกวินาทีนะครับ